เออครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาโอ้โหได้โอ้ยเจ็บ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 ไม่ได้เจ็บเจ็บ สวัสดีครับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมจะมาแนะนำแก๊งแก๊งหนึ่งครับ ที่จะมาร่วมสนุกกับเราครับ เราไปแนะนำและไปดูครับว่ามีใครบ้างครับ
มอตตี้ค่ะ เมนี่ค่ะ
แอมหมูค่ะ เมเม่ค่ะ
ครับก็อยู่เราอยู่แก๊งเทเลทับบี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาเล่นเกมโอ้โหหน้าคน
อะไรนะ
หน้าแบบว่าจ้องกล้อง
ตื่นเต้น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 
ก็ไม่รู้จะทำอะไร
เออเอาไปไปไปครับ ผมก็อยู่กับแก๊งเทเลทับบี้ครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมครับ ทุกคนเคยเล่นเกมเคยดูรายการเกาหลีไหมครับ
เคยเคย
เคยดูรายการเกาหลีค่ะ แต่จะเล่นเกมอะไรอะคะ
เกมที่มันมีเลือกเลือกขนมแล้วก็วางบนหน้าผากครับแล้วก็
ไม่ให้เข้าปากแล้วก็กินเข้าไปให้ได้ใช่ไหม
ครับผม ก็คือ อี พี นี้ครับเป็น อี พี แรกเราจะเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ soft soft ไม่ใช่เซิร์ฟเซิร์ฟเราจะ soft soft ครับ เราจะไม่คือเราจะเล่นเกมแล้วก็ให้โอกาสคนละสองครั้งครับแต่เราจะมีหมุน
สองครั้งเองเหรอพี่ปิง
สองครั้งพอแล้วครับ
สามได้ไหม
สองสองพอแล้ว
สาม
มันเยอะมันเยอะ
โอ้
คนแพ้นะครับจะโดนบทลงโทษครับแต่เราไม่บอกครับบทลงโทษคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไป
แต่พี่ปิงเล่นด้วยใช่ไหมคะ
เล่นครับ ผมจะแข่งด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยครับผม
ไปเลยค่ะ
โอเคนะครับ เกมที่เราจะเล่นวันนี้ครับ คือเอาของที่เราสุ่มได้นะครับ แปะที่หน้าปากแล้วก็เลื่อนไหลลงมานะครับ แล้วก็กินเข้าไปครับ ถ้าตกลงพื้นก็คือแพ้นะครับ แล้วก็ต้องโดนลงโทษนะครับ เราจะเล่นทีละคนนะครับ โดยที่นี่ครับมาดูครับกติกาครับ เราจะมีของสี่อย่างครับก็คือบิสกิตครับโอริโอเลแล้วก็สาหร่ายครับ เราจะทำการหมุนครับ แต่ละคนจะมาหมุนครับแวบอย่างนี้ครับมันหมุนได้สาหร่ายครับ ก็เอาสาหร่ายมาแปะหัวครับ นี่ครับเอาสาหร่ายมาแปะหัวอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำการขยิบครับ หรือเขย่าเลื่อนลงมาครับ เลื่อนมาให้สาหร่ายเนี่ยครับเลื่อนลงมา <laughs> ให้สามารถกินเข้าไปในปากได้ครับ นี่ครับ แค่สาธิตเฉยๆครับ ให้กินเข้าไปในปาก ใครที่ทำเอาสาหร่ายเข้าไปในปากได้ครับ ก็คือก็จะชนะและไม่โดนลงโทษนะครับ เรามีโอกาสสองครั้ง ครั้งแรกไม่ได้ก็คือ เราจะให้ทำการหมุนใหม่ แล้วก็เลือกอันใหม่นะครับ
โอเค
ถ้าใครทำได้ไม่ได้แต่สองครั้งก็จะแพ้แล้วก็โดนทำโทษท้ายคลิปครับผม
แล้วมีทำโทษอะไรคะ
ไม่บอกครับ
โอ้ย
อาจจะโดนทำโทษทุกคนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ คนแรกใครครับ
แอม
แอม
เขาก่อนเลยเหรอ
แอมมี่แอมมี่แอมมี่ครับแอมมี่
แอมแอม
แนะนำตัวด้วยครับ
แอมหมูค่ะ
อ่าแอมหมูครับมาครับ
เล่
อ่าแอมหมูได้เลยครับผม อ้าวจัดการเลยครับทุกคน มาดูครับขอขอกองเชียร์ด้วยครับกองเชียร์ด้วยครับแปะหน้าผากครับ
แอมหมูสู้สู้แอมหมูสู้
เชียร์ทำไมถ้าเกิดชนะเราก็โดนโทษดิ
เออ เออครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาโอ้โหได้ครับได้ โอ้ ได้ครับโอ้ได้แล้วจะไกลแล้ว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 
แอมหมูสู้สู้แอมหมูสู้สู้
เฮ้ยได้ว่ะเอ้ย โอ้ยพลาดรอดว่ะ แอบรอดแล้ว
ไม่รอด
คนต่อไปครับ
เมย์
เมย์ครับ แนะนำตัวด้วยครับ
เมเม่ค่ะ
อ่าเมเม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมเม่สุ่มเลยครับ
ได้เลยค่ะ
เอาใหม่ครับซ้ำ
ได้หรอ
เออเชิญเลยครับเชิญเลยครับเมเม่ครับ แปะที่หัวให้ครับ
โอ้สูงจัง
เมเม่สามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ
สูงไปไหม
เร็วครับเร็วครับเร็วครับเวลาเดินครับ เราไม่มีจับเวลานะครับ เร็วครับเล่นวันนี้ครับเมเม่ครับ
เดี๋ยว
เล่นวันนี้นะครับ เฮ้ย
เล่นวันนี้นะคะ
เขย่าตัวเดี๋ยวเขย่าตัวเขย่าตัวเอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยลงมาแล้ว เฮ้ย
เอาลงเอาลงเอาติดแว่นแล้วครับติดแว่น เอาลงมาให้ได้เนี่ย
เอ้ย ใจร้าย ไม่ไม่ถอดแว่นเล่นเหรอ
เอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลง ลงมาได้ไหมแล้ว เอาล่วงครับผม แพ้ไปนะครับเดี๋ยวเมเม่ครับรอบนี้จะได้ ถอดแว่น
ขออนุญาตถอดแว่นได้ไหมคะ
รอบนี้ถอดแว่นครับ
เป็นอะไรอ่ะต้องหมุนใหม่ไหมคะ
หมุนใหม่ครับเดี๋ยวให้โอกาสหมุนใหม่อย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวเมเม่ได้หมุนใหม่นะครับโอเคหมุนเลยครับ ถือว่าเข้าไปในบิสกิตนะ เมื่อกี้มันเข้านิดเดียวของแอมแต่ว่าอันนี้ก็คือเข้าโอเคครับบิสกิตครับ
ขอวางเองได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอาดิโฮ เอายัง
อ่าโอเค เริ่ม ครับตอนนี้ครับกองเชียร์ครับขอเสียงกองเชียร์ด้วยครับ
ไม่ลงไม่ลง
เยี่ยม
อ๋อ
ไม่ ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
พักแล้วพักแล้ว พักแล้วครับโอ้โหพักที่ครับ
ทำไมมีคนรักหนูอ่ะ
พักกันที่ดังครับพักกันที่ดังแล้วตอนนี้ครับ
แล้วแล้ว
ลงมาอีก
ลนลนลน
ไกลแล้วครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เข้าตา
เร็วๆครับแบตจะหมดครับ กินเลยเลยครับ
อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ
เร็วๆเนี่ยใครใครช่วยใครตอบเนี่ยใครตอบ เอ้ยรอดครับโอ้ยเฮ้ยทำไมรอด เฮ้ยทำไมง่ายอ่ะเฮ้ย ถ้าถ้าเกิดว่ารอดถ้าเกิดรอดทุกคนเราต้องเล่นกันใหม่นะ
ไม่ ไม่
ต้องมีคนโดนทำโทษนะครับ
เจ๊เขาเจ๊เขาตาแสบตา
นอตตี้เป็นไรคะ แพ้แน่เลยกูแพ้แน่เลย
เครียดเหรอครับเครียด
แล้วเนี่ย
เราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจไม่
แล้วเนี่ย
แพ้แน่เลยอ่ะ
ต่อไปเป็นใครครับต่อใครครับ
มันง่ายมากพี่
ฝน
ฝนครับโอเค
ง่ายมาก
เออมันง่าย
เรนเน่ครับเรนเน่แนะนำตัวครับ
เรนนี่ค่ะ
ไอ้
โอ๊ย
หมุนเลยไหม
หมุนเลยหมุนเลย
จะได้อะไรที่มัน
อะไรเป็นมากเยอะมากเลย
หมุนใหม่หมุนใหม่อยู่ตรงกลางเกินไป
อันนี้หมดอะไร
ตรงนี้สาหร่าย
ดอกฝนได้ บิสกิตครับเชิญครับ
ตายแน่แต่แต่ ตายแน่กูเก็บตัวตายเลย
เอาขอกองเชียร์ด้วยครับหนึ่งเดี๋ยวยังไม่รอดยังไม่รอดยังไม่รอดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไป ไม่ลงไม่ลง
ต้องไม่เอ็นมันคือต้องวางไว้ที่ไหล่ผมไง มันขยับไม่ได้รู้ยังตรงนั้นอ่ะ
สามสองหนึ่ง เอ้ยมันไหลไปเองดีกว่า เออไหลครับ
เฮ้ยมืออย่าใช้มืออย่าใช้มือมือโอ้ยกูไปว่าน้องกูไม่ได้เลย โอ้ยกูตายแล้ว
เร็วครับขยับลงมาครับ
แล้วแม่งไม่มีใครหล่นเลยอ่ะหล่นหล่นเดี๋ยวนี้หล่น
ลนลน
มึงต้องหล่นแล้วล่ะฝน
ลนลน
ฝนเลยฝน
ลน
ฝนเลย
หล่นหล่นอาการเป็นง่อยตอนเนี้ย
เอา มาเปล่าครับเปล่าครับ
ยังไม่ได้จับ
แพ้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 
เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
เปล่าครับเปลี่ยนครับ
เออแพ้แพ้แพ้เลยแพ้เลย
อะไรแค่เอามือปิดปากเดี๋ยวฟันเหยินออก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันมันมันไม่เห็นครับที่กล้องไม่เห็นครับ
โอ๊ยตอนนี้อะไรก็ไม่ได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเรนนี่ หมุนมาครับ อ่าได้เป็นสาหร่ายครับ เอาสาหร่ายแปะหัวครับ
หัวไว้นะครับ
แปะขึ้นไปอีกครับ
โอ๊ยเหงื่อออกแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยอะไรแปะตรงนี้โอ้โหขี้โกงเยอะ นี่แปะนี้ครับ หนึ่งสองสาม มาครับสาหร่ายมาแล้วครับของกองเชียร์นะครับกองเชียร์ครับ
หล่นหล่น
ลนเลยลน
หล่นเลยหล่นเลย
ผ่านทุกคนทำไงวะเนี่ย เออนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วมาที่โหนกแล้วมาที่
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
เดี๋ยวเอามือปังดิเอามือปังดิ
เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
เอากุญแจมือมาล็อกมือมันอีก
ลิ้นดิ
หล่นเลยหล่น
ลนลน
เออกันแล้วกันแล้วอย่าบังอย่าบังผ่านเดี๋ยวเฮ้ยผ่านแล้ว
ไม่พี่ปิง
น่าเกลียดเหรอ
ก็ได้
ถ้าผ่านถ้าผ่านทุกคนเล่นใหม่
ไปไป ไปเลยตัวนี้ทีเด็ด
คุณเล่นไม่ได้
ต่อไปครับ
พี่ปิง
นาเครียดแล้วครับ ต่อไปครับแนะนำตัวด้วยครับ
กดดันนอตตี้
นอตตี้ทำไมน้ำตาหน้าตาจะไหลน้ำตาจะไหลอะ เอานอตตี้สุ่มเลยจ้า
สลายสลาย อุ้ยวันนี้อะไรก็ได้ไม่ได้หรอก
สาหร่าย รอดเดี๋ยวสาหร่ายง่าย ดูครับนอตตี้จะเป็นคนที่โดนทำโทษหรือเปล่าครับ
สลายแน่ใช่ไหม ไม่เดี๋ยวก่อนอุ้ยลมมันมาถึงนี่เลยเดี๋ยวปิว ตรงนี้นะ พี่ติดขนตาทำไง
สาม
โอ้ยมือสั่นอะ
สองหนึ่งเริ่มครับนอตตี้ครับเอาลงมาอย่างรวดเร็วครับ
ไอ้มึงอย่าเป่า มึงอย่าเป่าเดี๋ยวก่อนอย่าเป่า
เอ้ยได้อ่ะตายแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งหมด
โอ้โหง่ายอ่ะโอ้โหทำไมผ่านกันหมดเลยวะตอนซ้อมไม่เห็นมีใครผ่านเลย
เก่งเหลือแต่พี่แล้วทีเนี้ย
ออกมา
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จบคลิปกันแล้ว
ไม่ ไม่
อย่าจบมาแน่ มา
จิงลี่
แนะนำตัวอีกทีสิคะ
จิงลี่ค่ะ หมุนนะครับ อู โอริโอ
โอริโอยังไม่เคยมีใครได้โอริโอ
ไปตีนผมตีนผม
ไม่เขาบอกว่าต้องอยู่ที่ตีนผมพี่อยู่เฉยๆแหมลึกใช่ไหม
อาเตหมด เอาเลยเอายัง
พร้อมไหมคะ
พรุ่งนี้มา
พร้อมแล้วพร้อมไป
โอ้เมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย
เฮียปิงสู้สู้เฮียปิงสู้ตายเฮียปิงไว้ลายสู้ตายสู้สู้อ่ะอ่ะอ่ะ
โถน่าสงสารจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ไม่
เอาใหม่ไม่เอาอันเดิม
หมุนหมุนหมุนต้องหมุนใหม่
หมุนหมุนมาหมุนใหม่มาหมุนใหม่
ต้องหมุนใหม่
มันไม่ลงมาวะ
โดนแล้วแหละ
หมุนใหม่ถ่ายตรงนี้เลย
มันมันเกินหน้าผากไงหน้าผากที่มันโยก
เออใช่ขี้โกง
ไม่มันต้องอยู่ที่ตีนผม
เมื่อกี้ยังอยู่ที่ตีนผมเลย
ที่ผมสูงก็สวยดิ
เอาไป สาลายเหลืออะไรกันเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเหลือกันนี่ใครแอบกิน
อันนี้น้องวางให้
ใครแอบกิน
อันนี้น้องวางให้ ไปแล้ว
โอ้
ตีนผม แม่หายไม่ได้ผม
ตี เฮ้ยมึงไม่เอาเออประมาณนั้นแหละ
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยไม่รู้
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไอ้ใหม่มันไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่บนหัว
ไม่เออน่ะเสียงด้วยอ่ะ
มี มี
ไม่เห็นเลยเนี่ยจริงๆ
ก็เห็นได้ไงมันอยู่บนหน้าผาก
ไม่ใช่เท็กซัสทักษะใหม่สัตว์ ลงมาบ้างเลย คือไม่รู้เลยมันเล็กเกินไป
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
อย่าคิ้ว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 
อีกนิดนึง พี่
อย่าคิ้ว
วางคิวแล้ววางคิวแล้ว
จริงป่ะเนี่ย
จมูกแล้วเนี่ยจมูกแล้วเนี่ยจมูกแล้วเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ตัดเยอะๆพี่ต้องตัดเยอะ
เออ บริหารหน้าเยอะๆแรงกว่านี้แรงกว่านี้แรงกว่านี้
ๆอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหนื่อยวะ
อีกนิดนึง
เขย่าหน่อยเขย่าเขย่าเขย่าเออเขย่าเขย่า
หรือพี่ปิงจะยอมแพ้ไปเลย
แรงกว่านี้หน่อย
แรงอีกแรงอีกแรงอีก
อีกอีก
มันอยู่ไหนเนี่ย
แรงอีก มันมา
ไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ย
มาคิ้วคิ้วอยู่คิ้วแล้วอยู่คิ้วแล้วเนี่ยจะลง
ขอขอจับจับทีหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่เห็นหน้ามันไม่รู้สึกอะไรเลย
คิ้ว
อ่ะให้แตะ
ในวันนี้
แล้วคิ้วแล้ว
ให้แตะให้แตะทีหนึ่งก็ได้ให้แตะ
ให้แต่ทีหนึ่ง โอ้ยอยู่ที่เดิมเลย ขอขอแผ่นใหม่เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
อันเนี้ย
พี่น็อตกินนี่กินไป หมดแล้ว
เขาจะลงมาได้ไงวะ
โดนแล้วแหละโดนโดนแล้วแหละ
พี่ปิงเขย่าแรงเออเนี่ยนี่มา
เดี๋ยวมันจะมาคิวแล้วจะมาคิวแล้วจะมาคิวแล้วเร็วเร็ว
อีกหน่อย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 
เร็วเร็ว โดนโดนแล้วแหละ
ๆและแล้ว
ก็จบเป็นแค่นี้นะครับ
ไม่ ไม่
อยากรู้ว่าบททำโทษคืออะไร
ไม่ บทลงโทษคืออะไรคะ
สำหรับบทลงโทษที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือไม้หนีบ ผ้าครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลือกนะครับว่าผมจะหมุนตัวนี้นะครับ ถ้าเข้าศูนย์ก็คือผมจะไม่โดนหนีบจะโชคดีครับถ้าเข้าห้าคือห้าตัวสิบ สิบตัวสิบห้ายี่สิบ คือตามไปนะครับมาดูครับว่าผมจะโดนกี่ไม้หนีบครับ
ยี่สิบ
พอหรือเปล่า
ยี่สิบ
รับหรือยัง
เชียร์นะเชียร์นะขอกองเชียร์นะครับเชียร์นะครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ศูนย์สุดยอดอ๋อ่ยังยังโอเค
ไม่ใช ขี้โกงค่ะ หมุนหมุน
เริ่มนะครับเริ่มนะครับจะโดนกี่ตัวครับไม้หนีบมาครับสามสองหนึ่งไป เอาใหม่ไม่ยังไม่ครบรอบไม่ครบรอบไม่ครบรอบ
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ขอครบรอบก่อนต้องครบรอบครบรอบ
อ่ะอ่ะอ่ะ ยี่สิบ
มันจับไม่แม่นอ่ะ ไอ
ยี่สิบ
้
สิบห้าสิบบวกห้า
สิบตัวครับทุกคนได้สิบตัวนะครับจะดีบตรงไหนก็ได้ส่วนไหนก็ได้แต่บนหัวนี้นะครับ นี่คือบทลงโทษนะครับแล้วก็ดีบเอากี่วินาทีดี
สามชั่วโมงไหม
อืมตายก่อนเลย
ห้าวิ
ห้าวิโอ้ห้าวิใจดีจังใจดีจัง
สิบวิสิบวิสิบวิ
พี่ห้าวิแบบนี้นะหนึ่ง
ไม่ใช่ก็คือ
อุ้ยยัง
หนีบคนหนึ่งห้าวิแล้วก็ต่อไปอีกห้าวิ
ไม่ใช่นี่ นี่พอหนีบทบทุกคนแล้วสามสิบวิแล้วกัน
อ่ะได้ได้
โอเคสามสิบวิ เอาเริ่มเลยครับ โอ้ย เขาเปลี่ยนที่อันนี้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยตาก็เจ็บ
ไม่ได้พัง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เจ็ ไม่ได้เจ็บเจ็บโอ้ยืดยืดยืดเออ เออ
อยู่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะใจดีอ่ะน่าจะ
เอา
เอ
ยังไม่จบยังไม่ยังไม่
ไม่เจ็บ
อ
จบยังไม่จบ
คิ้วก็เจ็บโอ้ยคิ้วนี่จะหลุดแล้วนี่จะหลุดเอาได้ออกกันโอ้ย
สำดังสำดังสำดัง เนี่ยก็หยิบเยอะๆปิงสงสารว่ะ
เออขอสิบวินาทีพอนะเจ็บปากมากเลยนะ
ใครบอกสามสิบวินาที
เมื่อกี้สามสิบไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่เจ็บ
ปากล้าง
โอ้โหเหนียงโอ้โห
ปากล้างเจ็บเลยเปล่า
เออเออเอาเข้าได้เลย
เออ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็สามเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ปาก
เออเร็ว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 
ปากล้างเจ็บ
เร็วเร็วเขายองเขายองเร็วเร็ว
เปลี่ยนเปล่า
งั้นเลยงั้นเลย
เอาสิบวิพอนะไม่
เฮ้ยยังเหลืออีกตัวนึงยังเหลืออีกตัวนึงยังเหลืออีกตัวนึง
นับ นับนับ นับเลยนับนับ
นับเลยหนึ่ง
นับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแปดแปด
เออ
เอาเอาไม่นับหนึ่งไหม
โอ้ โอ้เจ็บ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 
กินเองนะมึงกินเองนะดีนะไม่ใช่กูเฮียโคตรสวยเลย
โอ้เหนียงก็เจ็บโอ้โห
มันช่วยดึงช่วยดึง
โอ้ยมึงช่วยตั้งนานแล้วเนี่ย
เนี่ยกำใดใครก่อ
เป็นไงคะเป็นไงคะเป็นไงคะ ร้องไห้ไหมอ่ะ
เจ็บไหมคะ
ร้องไห้ไหมอ่ะ ร้องไห้ไหมอ่ะ
สาม
เจ็บ
ไหนบอกว่าสามสิบวิคะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวแก๊งเทเลทับบี้ของเรานะครับต่อไปนี้ครับในช่อง HerePing Channel เนี่ยอาจจะมีน้องๆมาร่วมสนุกกันอีก ตามมากมายครับหลายๆคลิปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
มาร่วมเป็นค
ะ
ะ
รอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับเจ็บมาก <laughs> ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย